สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มากันที่ตลาดหน้าวัดนะคะ หรือว่าลานหน้าวัดใหม่สำราญที่เกาะล้านนะคะถูกต้องนั่น่เองนะคะก็คือเราจะมาหาทะเล
ใช่ เกาะ <laughs> ใช ใช่แล้วค่ะก็
อาหารทะเล
อาหารทะเล
กินกันนั่นเอง
ใช่
ก็คืออยู่ทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลถูกปะเพราะฉะนั้นไปกันเลย
ใช่แล้วค่ะ ถูก
ไปดูกันว่าจะราคาเท่าไหร่แล้วก็จะมีอะไรให้กินบ้างเนาะไปก็จะเป็นผลไม้เนาะ ผลไม้หั่นมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวสำหรับ
มะพร้าวใช่แล้วค่ะ
โอ๊ยเขาไม่เปิดกันเหมือนกันนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อุ้ยสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตบลูไบ
อุ้ยช็อกโกแลตดูไบอุ้ยน่ากินนะ
เออมียำแซลมอนด้วยทุกคน ยำแซลมอนนอร์เวย์
ไส้กรอก
นอร์เวย์นอร์เวย์ หมูทอด หมูกรอบก็มีนะ หมูกรอบเออนี่ไง ตุ๊กตุ๊กตุ๊กต้า
ตุ๊ก
อาหารทะเล ตุ๊กต้าอาหารทะเล อันเนี้ยกุ้ง หัวมัน อันนี้อาหารทะเลทุกคนคือ
โอ้ยกุ้งอะไร
หอย กุ้งหอยปูปลา
อืม
กุ้งแก้วหัวไข่
หัวมัน
หัวมัน
รวมโลได้ค่ะ
ปูโลละ650 บาท แล้วก็หอยแครงโลละ300หอยหวานโลละ300
ไปลองเดินดู เรา
ลองเดินดูก่อน คือราคาเท่ากันหมดอะ
ราคาเท่ากันหมดเลย
ราคาเท่ากันหมดเลย กุ้งขาว กุ้งขาวก็380
จะเป็นหัวเข้มๆ ถ้าตัวนี้จะเป็นมันเยิ้มค่ะ เป็นกุ้งตัวผู้กล้ามใหญ่ตัวใหญ่ มันเยิ้มๆ
เอา
อันนี้มันแก้วหัวไข่เลือกเองได้ค่ะ
ตัว ปนกันอ่ะ
อืมคน
อันนี้นะ
ปนกัน
แต่ว่าไม่ต้องเอาที่มีไข่อันเยอะ
เออไม่เอา
จะลงจริงนะน่ะ
แต่ว่ามันก็มีนะอ๋อเนี่ยนี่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 
เอาหัวดูหัว
อ่ะเตยช่วยเลือกสิลูกอ่ะช่วยแม่เลือก
นี่นี่
ลองด้านหลังเอาอะไรไหมคะครึ่งโลก็ขายนะร้านเผาฟรีน้ำจิ้มแถมฟรีเลยจ้า
ไปตองอย่าหยิบได้ป่ะ ตัวใหญ่
นี่ทุกคน อันนี้เป็นกุ้ง อุ้ย กุ้งอะไรนะ กุ้งแก้วหัวไข่
ๆกุ้งแก้วหัวไข่อันนี้กุ้งหัวมัน
เอ้ย
หนูเอาหนูเลือกฝั่งนี้ก็ได้ตัวเองนี่
โอเคค่ะ
หัวมันจะเงาขึ้น
หัวมันจะเงา
จ้าหอยเชลล์
เอามันๆเอา หยิบมาเลยลูก
เนี่ย เราต้องหาแบบว่า
ใช่เดี๋ยวเขาผักเดี๋ยวเขาย่างให้
rare item ขอบคุณค่ะ
อ่ะใส่ไปค่ะลูก
ถ้ามันโดนไฟจะมองเห็น
ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย
นี่ตัวนี้หัวแดงๆถ้ามันเยอะมันจะตัวใหญ่
โอเคอ่ะลองชั่งสิคะเท่าไหร่
ปลาหมึกเอาไหมลูกค้าหมึกร้านเราไม่เค็มนะ เอาเป็นสองเลยไหมคะนิดนึง ใส่หมึกก็ได้นะคะ
สองเลยไหม กินหมดไหม เอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เอา
ให้ร้านย่างเลยไหมคะ
ย่างเลยค่ะ
เพิ่มเติมทีหลังได้
หรือจะผสมหน่อยเอาปนกันเป็นครึ่งโลได้ไหม เนาะอย่างละหน่อย ไม่ต้องเอาใหญ่นะ เออไม่ต้องเอาใหญ่
อันนี้เขาย่างให้เราฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
มานั่งกินตรงนี้ก็ถึง
อ๋อแล้วก็สามารถมานั่งกินตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคนแบบว่านั่งชมวิวทะเลนะจ๊ะ ก็คือซื้อแล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้เลย
ใช่แล้ว
ริมทะเลเลยนะคะ
อันนี้คือตัวเมืองพัทยา
โอ้ใช่เราเห็นพัทยาด้วย แต่ว่าอันนั้นน่ะเห็นว่าอันที่มันเป็นอันเดียวขึ้นมาน่ะ
อ๋อเหรอ
เหมือน <laughs> เซี่ยงไฮ้อะ
ใช่
<laughs> หออันนั้นอะ เหมือนเซี่ยงไฮ้ อืม
ดีที่ออกกำลังกาย
อันนี้มาจากที่พักเดียวกับเรา
ใช่
ใช่
อ๋อใช่
ลงมาก่อนเราแป๊บนึง
เออ
น่าจะ
เออ
ของเรา
เขาจะลวกก่อนแล้วค่อยปิ้ง
ฮะ
เขาลวกก่อนแล้วค่อยมาปิ้ง มันจะสุกเร็วไงไม่งั้นปิ้งจะตายเลย
อืม
แต่ลวกก่อนอะดีแล้ว
จะได้สุกๆนะ
กินไปเลยที่มันจะได้สุก
โอ้กินให้ฉ่ำ ดีไหม
ดี
อืม นี่แหละของเรา
กินกินให้ฉ่ำไม่ต้องเหมือนอย่างใครเขา
ต้องแบ่งปิ้งเลยอ่ะโอ้มัน อะ
เอาอะไร กินอะไรนะกินให้ฉ่ำ
อะไรนะ
กินให้ฉ่ำ ให้เยอะๆอย่างใครเขา
เดี๋ยว
อย่างทุกคน
กินเยอะๆเลย
เรากินเยอะมาก
ถูกถูกถูก
แต่ว่าที่กรุงเทพถูกกว่า
ถูกถูกถูก
ฮะ อะไรนะ
ที่กรุงเทพราคาถูกกว่า สามตัวก็อิ่มแล้วมั้ง
ใช่แล้ว
กินเยอะๆลูกกินเยอะ
กินเยอะๆลูก
จ้ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้อาหารทะเลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะ ไปหาดูอย่างอื่นต่อ
ใช่แล้ว
ส้มตำอย่างนี้แล้วก็ข้าวไป มีทาโกยากิด้วย ทาโกยากิ
หลายเจ้าอยู่นะ เจ้าไหน
อันนี้70
เนี่ยข้าว
ฮะ
ถุงละ10
เนี่ยไข่มดแดงน่ากิน
เออ
อืม
ซอยเดิมเลยนี่
ใช่ ตั้งส้มตำส้มตำกล้วย
ทำไมซื้อตรงนี้เนาะ
ทำได้นะคะ
ส้มตำปูปลาร้าถุงเท่าไหร่คะ พริก4 เม็ด ถุงเท่าไหร่คะ
70 บาท
พริก4 เม็ด ปูปลาร้าค่ะ
ราคาเท่ากันเลยนะคะทุกคน ราคาเท่ากัน 70 บาท
ใช่แล้ว
ข้าวผัดปูอะไร ไข่เจียวปูอันละ100
เอาอะไรกันเพิ่มไหมลูกเดี๋ยวไปซื้อข้าว มีร้านข้าวถ้วยไหมคะ ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าขายจะขายเป็นถุง
เป็นถุงอ๋อตรงไหน
นี่นะคะทุกคนก็คือที่เราไปซื้อมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
น่ากินมาก
ใช่ก่อนอื่นคืออยากลองปลาหมึกมาก ซึ่งมันเป็นหมึกกล้วยอ่ะหมึกกล้วยไข่อ่ะ
น้องใบตองขอชิมนี่
ส้มตำเลย
ส้มตำ
คือเขาตัดไม่ขาดแล้วกินไงเนี่ย
แซ่บมาก
แซ่บปะ
อร่อยนัว
4 เม็ดแซ่บได้เหรอ
ๆอืมได้
กินไงอ่ะ
ดึงมือเฮ้ยเออ
ดูเลยลูก
ไป เนี่ยนะ นะจ๊ะ
แกะกุ้งแกะกุ้ง อืม อืมไปเตย
อืม
แกะกุ้ง
อืม
ใช้ได้ไหมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานแต่ก็ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่ขัด รสชาติ
ส้มตำเป็นไงใบตอง
ส้มตำเป็นไงครับ
อร่อยมาก
ผมรสแกะกุ้งให้น้อง
รสเลยเหรอ ขาดรสเดียว รสอร่อย
อืม
<laughs> ดู
อันนี้ไข่ โอ้ร้อน คือเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เลย
ไหนโชว์หัวหน่อยนะ
อันนี้นะคะคืออันนี้ไม่มีแก้วอ่ะ อันนี้ไม่มีหัวแก้วมีแต่มัน ได้ อืม
อืม
อร่อยอร่อย อืม
แกะให้น้องย่างกุ้ง
อันนี้แกะไปแล้ว
ไปแล้ว สั่งไหมกุ้ง
ไม่รู้ไม่กินกุ้งกินแต่หัว
เอาแกะให้น้องใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อน นี่ไงเจอแล้วมันต้องแบบนี้
เอาออกเลยเอา
กุ้ง ที่แท้จริง
ออก
กุ้งที่แท้จริงต้องแบบนี้
หัวแก้ว ใช่ไหมเขาเรียกหัวแก้วไหม
ใช่ หัวแก้ว
โชว์โชว์
ทาดาโอ้ยของดี
อืม
อืม มันนัว อร่อยมาก ดู skill การแกะกุ้งดิดูก็รู้ว่าชอบกินกุ้ง
อืม นี่แม่หยิบให้ตองเลยเอา โอเคไว้ก็ได้
แกะได้รวดเร็วมาก อืม อร่อย
ดูตอง
เนื้อเนี่ย อืม อร่อยไหม
อืม
โอ้ตัวเริ่มขึ้นเลยเนาะ
อร่อย
อืม มันกินได้ทั้งหมดเลย
อืม
กินได้หมดเลยลูกหอย
ตัวเริ่มเลยเนาะ
นี่หอยอะไรลูกหอยหวาน
หอยหวาน
เอ
อืมอร่อย
อืม
แล้วก็วิวทะเลเป็นไงวิวนู่นอะไรยามค่ำคืน เห็นพัทยาด้วย
อืม พัทยาวิวพัทยา
อืม เก๋
นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างของรีสอร์ท
ใช่มีสระว่ายน้ำ มีเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเรากิน เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะไปเล่นน้ำเหมือนกัน
อืม โอเคทุกคน ตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราชมคลิปหน้ากันว่าเราจะทำอะไรเนาะ โอเค
น้องย่างอะคะ
ใช่ค่ะจะมา
พี่น้องมัดผมให้กันนะคะก็จะลงสระว่ายน้ำค่ะทุกคน
กลับมาขึ้นนะคะ เออเออเออ ผมหนาให้
หนาวแล้ว อันนี้ล้างตัวนะคะเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำสระกันในเวลาเท่าไหร่ สองทุ่มครึ่ง <laughs> สระเขาปิด 4 ทุ่มนะทุกคน 4 ทุ่มครึ่งเหรอ 4 ทุ่มไม่ใช่เหรอ อันนี้อ่ะ3 คน 3 คนพ่อลูกเขาจะมาเล่นน้ำสระกันค่ะ ไปดูเขาเล่นน้ำสระกันค่ะ หนาวไหมเดี๋ยวถอดแว่นมาให้แม่เปล่า หรือใส่แว่นไป
ถอดเลย
มองเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องหน้ามุดแก ไป ไป ระวังลื่นนะคะเดินช้าๆลูก
ผมไม่เปียก
เดินช้าๆถอดรองเท้าดีๆลูก อ๋อไม่ลึก
เขาบอกว่าตรงนี้ลึกน้องเขาบอกตรงนี้ลึก
<laughs> อ่ะไปตามไปตามไป อ่ะ อ่ะ ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป เอาแว่นมา ค่อยๆไป <laughs> โอเค ไปเล่นน้ำกัน
เล่นเลย ทุกคน ไม่ได้ว่ายน้ำมา
นานแค่ไหนละ
ไม่ได้ว่ายน้ำมานานมาก 4-5 ปี
4-5 ปีแว่นเป็นเปล่าพี่เตย
ให้ทุกคนดูชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำของ
ฟาติมา
ตั้งแต่ประถม <laughs> แต่ตอนนี้มหาลัยใส่ชุดฟาติมาได้ ไปต้องลงตีน้ำดิลูก
ทีเดียวก็ถึงแล้วอ่ะ
ตีแรงมาก
ตีข้างล่าง แรงตีแบบ
เอาใหม่ใหม่ให้ป้าสอนใหม่
กันเชียร์ก็จะเอาไม่อยู่แล้วเลย
กันเชียร์ทำไง จม
แขนตีขาไปแขนตีขาไป
<laughs>
ไม่หมุนแขนจะเหวี่ยงแขนเลย
ตรงนี้มันเป็นพื้นต่างระดับนะ จม <laughs> ต้องระวังกระแทกพื้น
นะ
สบาย
เขาว่ายน้ำเป็น ระวังหัวชนอ่ะมันสาบมัน
โอ้โห ถึงแล้ว
นอนตีขาอย่างเดียวก็ไป ลองดิ ตีกันเชียง
โอ้ย
นะ
เดี๋ยวป้ารับ
ไปเลย ขาถีบไปเรื่อย ขาถีบไปเรื่อยเออ ถีบเร็วๆถีบเร็วๆ ถีบเร็วๆดิ
หนาวไหม
เนี่ยถ้าเป็นแล้วมันไม่ต้องถีบ
เอาชนชนชนป้าป้ามาแล้วลูก
เนี่ยมือก็ พยุงพยุงอย่างเงี้ยปุ๊บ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 เหมือนจะบินเหมือนจะบินเออ
มันต้องพยุงด้วยเหรอ งั้นเอาไหม
เหมือนจะบิน
ลืมแล้ว
ลองชนกันลูก
หัว
ก็ได้แหละ
ไปอยู่ใกล้ๆ
เออเออเออ
เออพยุงพยุง
ถีบดิ ยังไม่ถีบ ถีบกำแพงไง ได้ถีบปะถีบอ่ะเอาตูดชิดตูดชิดตูดชิดแล้วขาข้างหนึ่ง ยันมันออกไปนะพร้อมนะหนึ่งสอง
สนุกไหมไปตอง ตองสนุกไหมลูก สนุกไหม
ดี
ก็ดี <laughs> แต่น้องใบตองก็อยากเล่นน้ำ
ฮะ
อยากว่ายน้ำไม่อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำ
ให้เขาฝึก skill ว่ายน้ำกันไปเผื่อเขาลืมแล้ว
อ๋อเขาให้พี่เตยฝึก skill ว่ายน้ำเผื่อลืม
ขอบคุณนะที่มาที่
<laughs>
ดำน้ำดำน้ำ
ก็ดำแล้วก็ว่ายเลย
ถ่ายแบบ Gen Y เอ้ยไม่ใช่
เขาจะถ่ายอีก
Gen Y เลย Gen อะไรนะ Gen Z Gen Z Gen Z
นะ
พร้อมนะ
ไปตอง
เอา หมดยัง
เอาเลย
ว่ายาว
เอาเลยลูก
เอาไว้อย่ามา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หลังจากที่ ว่ายน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เกิดอยากกินมาม่ากันนั่นเองนะคะ ก็ดูอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เกิดอยากกินมาม่าก็เลยจะไปเซเว่นกันนั่นเองจ้ะ คำบอกเล่าก็คือหลังจากกินจากว่ายน้ำเสร็จแล้วกินอะไรก็จะอร่อย หลังจากเล่นน้ำเสร็จกินอะไรก็อร่อยถูกต้องนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นเพื่อที่จะไปซื้อมาม่ากันใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ใช่แล้วใบตองอยากกินนะคะก็
แต่ตอนนี้มาผิดทางจ้า
ผิดทางจ้ะเอา navigator ไม่ทำงาน ฉันต้องเป็น navigator แต่ว่าฉันลืมว่าจะอัดคลิปนะทุกคน ฉันก็เลยหลงทางเฉยจะได้กินไหมมาม่าวันนี้นะคะ กลับ ก็ อุ่นเครื่องเขาแรงนะคะ ก็มาม่า อะไรนะเซเว่นก็จะอยู่ตรงท่าเรือเลยนะแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกันได้ แล้วก็ จริงๆแล้วโรงแรมเรามีน้ำร้อนมาเราน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวกดไปจากเซเว่นเลยละกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
เซเว่นถึงแล้ว เซเว่นก็จะอยู่ตรงวัดตรงนี้เลยนะทุกคน ที่เรามาซื้ออาหารทะเลกัน นำทางไม่ได้ดูหรอก มาตามทางหัวใจ <laughs> จินุกจินุกอ๋อ
มาม่าต้มยำ ไม่มาม่าเลย
ขอมามีอะไรนะ
ฮะ
ขอมามีอะไรนะ
อันต้มยำ
อันบนนะ อันเล็กเหรอ
อ่ะ
น้ำข้นหรือน้ำธรรมดา
คน
น้ำข้น หัวชน เพิ่งเห็นว่ามีอะไรแบบนี้ด้วย ที่ ของจีนทำป่ะที่มันเป็นบวยอะไรนะ ลูกไหน <laughs> อะไรสักอย่าง ลูกไหนองุ่นเหมือนกันเลยอะฟอนต์การทำ tester มีน้ำลำไยด้วยนะ โอ้อันนี้น่ากินมาก อันนี้เพิ่งเคยเห็น ใบเตยหอมมะลิ ว้าย น่ากินน่ากิน เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้าน อันนี้ น้ำมะพร้าว ปกติที่จีนมีแต่สีเขียว แต่มันร้อนนะ ร้อน เหงื่อมาก ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 56 จะ 4 ทุ่มแล้ว กินมาม่ากันตอน4 ทุ่ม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  แต่ว่าราคาของในเซเว่นเกาะล้านเนี่ยทุกคน ราคามันจะแพงกว่า เซเว่นแถวบ้านเรา สต็อกสต็อก อันนี้ปกติเป็นเอากินเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ลาซานญ่าอบชีสนี่ใช่ปะ ปกติที่เซเว่นบ้านเราน่าจะ39ไหม น่าใช่ อันนี้46แล้วก็อย่างเนสเล่น้ำเนสเล่น้ำเปล่าเนี่ย ที่แถวบ้านเรา14ใช่ปะที่จะ20ค่าครองชีพสูง ค่าครองชีพสูงจริงนะคะ ได้แล้วมาม่า
อะไรนะ
ไม่เอา ออกจากเซเว่นมากลายเป็นแบบนี้ <laughs> กลับไปเสิร์ฟมาม่ากันจ้า Go go มาแล้วมาม่า
เดี๋ยวต้องเตะ
มาม่ากันนะคะ
ครับ ของหนูเหรอของหนูที่ของแม่อยู่นี่
โอ้ไม่ได้กินนานละ มาม่าต้มยำกุ้งไม่ได้กินนานแล้วนะคะ
อร่อยปะ หืม
อืมแซ่บร้อน
เอากุ้งใส่ไหม
แอบ อือหืออือหือ อือหือ อร่อยไหมเขาบอกว่ากินอะไรหลังกินหลังเล่นน้ำแล้วอร่อยที่สุด
เพราะมันใช้พลังงานไปเยอะ
อืม อืม
กินร้อนๆแอร์เย็น
ใช่อร่อย แววแวว โอ้ อือหือ อือหือมีโค้กด้วยอือหือ อ้าวอ้าว โอ้โห อือหือเป็นไง
ก็รู้อยู่แล้วเล่นน้ำเดี๋ยวก็ต้องหิว
อือหือโอ้ ว้าวว้าวว้าวซดน้ำเลยซดน้ำเลย เปล่าเปล่า
อืม
เท่าไหร่มามั่ง
14มั้ง
อ๋อ14ก็ราคาปกติ
14 14หรือ17
โอ้โหกินอย่างอร่อยอร่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ให้เราไปต่อที่เจอด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย